น้ำบ่ค่อยแดง
สวัสดีคร
ไม่ใช่พัริก
บทุกคนหอมจังเลยนะครับ วันนี้ครูติ๋วทำอะไรกินบ้างเนี่ย
ยำ
ให้ยังไงนะ ต้มยำ
เลย
ต้มยำแล้วก็มีอย่างอีกนะ
ผัดหอยลาย
ผัดผักมีอยู่ผัดผัก
ผัดผักอันนี้วันละผัก
โอ้ต้มยำวันนั้นทะเล รวมมิตร
ลงมือ
แล้วก็หอยลายกำลังจะ ผัด ใส่อยูหอมีอันนั้นเนาะมีมี อหย่างนะ พริกเผา
พริกเผา
ใส่น้ำจิ้มมันด้วย อือหือน้ำข้นอย่างเลย ทำแบบนี้มันแซ่บ
อ่ะยัง
อืมได้อยู่
เปรี้ยวยัง
เปรี้ยวมั้งเปรี้ยวอีกก็ได้
คือใส่ มันบ่ค่อยส้มหมักนาวน้อย
อืมต้องใส่เนื้อหมูอีกบ่ล่ะ
ค่ะ บ่ได้ใส่ใส่แต่ไก่
อืมใส่ไก่ก็ได้ ใส่ไก่ใส่ ปลาหมึกมีเลยนะ
อืมบ่ได้ใส่มันสุกอะ
โอ้กับข้าวนี่ก็เตรียม เตรียมผัดผักคะน้าไอ้ผัดผักกาดซอมนี่ยังในหมูไอ้ยังในลาบมันเนี่ย
ลาบหมูอะ
ไม่ใช่ลาบกิน
โอ้ยกินแบบนั้นแหละ ใส่
ใส่พริกกี่บ่นะ
หึ
ใส่พริกกี่บ่นะพริกบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
อืม
แบบคิว
ครับบ้านเฮาพี่น้องเฮ็ดเขาไปนำเบิงต้นข้าว ด้านหลังเราก็เป็นร้านอาหาร มาสร้างงานบังวิวเพิ่นเฮาก็ได้ เอา แต่ก็วิวอยู่หลายอยู่วิวทุ่งนาหลาย
พริกเผาพอหรือยัง มะนาวมาใส่
ได้ยังพี่พาเขา ใส่อีกบ่ล่ะ ยังบ่ถึงบ่
มันก็ได้อยู่เลยเนาะสีมันแต่ว่า
ได้อยู่
ใส่ยามันเขียว
อืม นี่ตำพริกไว้เอาไว้ผัดผัก โอ้เป็นถุงแบบเนียมบ่
อืมก็จะหากับเคยเห็น
โอ้มันก็รักษาเนาะ นี่เราได้โต๊ะนี้มา พอดีเรียกว่าหม้อหุงข้าว เราก็เพิ่มปัก ปักตรงนี้แล้ว เดี๋ยวสิ ซื้อโต๊ะมาอีกวางตรงนี้ โอ้มันสิแคบไปวะเนี่ยวางตรงนี้ ว่าทำนี่แหละเราก็จัดเอา
จัดเอา
มีตรงประตูโพดไหม เนาะ
อืมทำนี่แหละพอดีจัดเอาเดี๋ยวเอาของมาไว้นี่ก็ได้บางอย่าง
เข้าใจ แล้วอีเคลียร์
เดี๋ยวเราจัดใหม่
อีเคลียร์สั้นไหม ตัวนั้นเอาเอาเอาให้แม่ซะอันตัวเก่านะ บ่ฮ้อน
เนี่ย
ตัวนะ ตัวเก่ามันบ่ฮ้อน
เอาไว้นี่ละเผื่อ หมู่มากินหลายคน
อืมอันนี้ก็ไว้นะของเก็บของ หรือไว้ในทำไม
อืม
นี่ก็ได้
ไปไว้ในห้องก็ได้
อืม
เผื่อมากินหลายคนเผื่อไปไว้ใน มาหาซอกไอ้บ่พอมอได้เลย
อืม
มันบ่พอจะแค่เลย
อืม ข้าวเราวันนี้ก็ มี ว่าจะพัดต่อเลยวะ พัดยังพัดยังพัดพัก
ให้หอยลายก่อน
request นะฮะแม่เราเราวันนั้นเราอยากกินเราซื้อมา แม่เรา request แกะกับข้างหัวหน่อย ใส่ง่ายกับปลายปานใดนะ
เนี่ย
มันตัน
มีไฟ
เอานั่นละห่อนครับ
ใส่เลยเนาะถ้ามันฮ้อนก็มา
โอ้ใส่พริกเผาเลยบ่
ลวกใส่ทีหลังอืม รอก่อน แม่ก่อนแม่ก่อน
อืม
จะรอมาชิมเด้อชิมแล้ว
เราสั่งสั้นอันนี้ไม่เยอะเลยจัง เอาไว้ว่างพอโอ้เรามันติดไหนวะ ไว้ลองตรงนี้นะ
ไม่ตั้งอะ สั่งแนวใส่แนวกินอะไรคอนโดแนวกิน
อืม
อืม เอาไปตั้งขวดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพิจารณา
อืม
จัดใหม่อยู่อันนี้
เออผม แต่ของเลย
มันบอกเป็นที่เป็นทาง
มีพวกหอมเนี่ยเขาก็โอ้เดี๋ยวราคา หน่อยหน่อย
ไม่ได้ดอกขาวทำก่อน
เอสเอส อืมขาวลงไปแล้วนะครับ มังคุดมังคุด ต่อมาของเขาเนี่ยไปเลยเนี่ย
มันยังบ่ล้างตีน
อ๋อ
เอาไปยำไหม
ไม่ได้
เออ
ปากกาได้แต่คือได้เงินมาที่เก่า
ฮะ วันนี้วันนี้ตัว
ไม่ใช่อะไร
วันนี้ตัวแบบนี้
ไปปิดร้านมา
ไปแต่ที่บ่ได้ตรงนี้
หาร้านอื่น
ฮะ หาร้านบ่เห็นจะกระตรงไปเลยงานป้าตุ๋ยไปอีกอะไรจ้ะ
หาร้าน
โอ้จะบ่ได้บอก
ร้านของลุงเนาะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โอ้ยแต่มอเตอร์ไซค์น่ะขี่บ่
ตรงไปเรื่อยๆจะเจอบ้านป้าตุ๋ย
ตรงตรงไปอีก
โอ้หอมเลย
อืม
น้อยเอาไปเรื่อย
บอกว่าไปกับน้าอยู่
นะ ไปนำกันซุมื้อกับเบิดเจอเบิดเจอยู่
ไปทางกินเลย มาจากกินได้ ห้องเลย เดี๋ยวหัว
โอ้ยอยู่แล้ว
ไปที่ร้านพ่อตุ๋ยมีจะได้ซื้อว่าหน่อย
พา เข้าไปอีก
เออ โอ้ยผู้พาไปกับรู้เรื่อง แน่นอนบ่จักบ่ผู้พาไปคือ
เขาเราไปซื้อร้านหมูเจ้าหนนะ
โอ้
ขายบ่พอได้กินนะ ร้านหมอนะ
นี่ก็ขับมอไซค์ไปละแต่บ่ต้องขี่ข้ามทางกันนะจอดแล้วย่างข้ามไป
โอ้ไปแล้วป้าทางอยู่ที่บอกสอง
มันบ่ได้ฮอดฟ้าทางคือเกือบฮอดทางอยู่ แต่ไปทางอันนั้นน่ะไปทางบ้านป้าตุ๋ยอ่ะตรงไปอ่ะใหม่
มันมีร้านของเล่นใกล้ๆเหรอ เหรอ
ทางบขสน่ะบ่
บอบ่ได้ไปทางบขสไปทางสี่แยกไฟแดงอ่ะ
ไปทางใหญ่น่ะ
อืมแต่ยังบ่ฮอดทางใหญ่
คือบ่ไปทางนี้ซะ คือไปซื้อร้านหมูบ่น่ะ
เอากับร้านบ่บ่แม่นร้านพ่อพูดได้ ร้านหมูตอนที่อันแม่มันขายเสียงหมูไปอะนะ
หมูไหนวะ
ร้านหมออ้านะ
อ๋อ เออเอาไปกระตรงเอาไปอีก
บอกกินกันได้หน่อย
น้ำมันจังได้
มาคุซี่
มันก็ตรงไปออกไปเรื่อยไปเส้นเรื่อยๆก็เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆซ้ายอยู่ขวา
เอานะเอาบ่วงมากินบ่วงมา
มามามา มามาปาดเรามีดมาไปตลาดปาดกิน
นะ
ไม่ตื่นแล้วมัน
อืมแล้วพี่ยังพาไป
ได้อยู่แซ่บแล้ว
จะซื้ออะไรเนี่ย
ได้แล้ว
ซุกก็ยังซุกเอาแล้วเนาะ
แซ่บโอเคทุกคน
คาดหลายมาได้จ่อย
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ